สวัสดีครับผม วันนี้จะมารีวิว Wireless คาราโอเกะ speaker ที่สั่งซื้อมาจาก แอป ขายของแอปหนึ่ง อยากจะมารีวิวให้ดูว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง ที่แกะมามันก็มี เดี๋ยวนะ มันก็มี ตัวเครื่อง แล้วก็มีไมค์ ไมโครโฟน สายชาร์จที่เป็นตัวนี้เป็นคู่มือมัน ดูมันเล็กกระทัดรัดดี แต่ไม่รู้ว่าเสียงจะเป็นไงเดี๋ยวเรามาลองดู นี่เป็นปุ่มเปิด เพิ่มเสียงเบาเสียงนี่น่าจะเป็นเอฟเฟกต์ เสียง เห็นก็บอกว่ารุ่นนี้มันสามารถ เปลี่ยนเอฟเฟกต์เสียงได้ด้วย นี่เป็นปุ่ม power ลองกดดูก่อน ติดแล้ว บนมีปุ่มลด กับเพิ่มตัว M นี่น่าจะเป็นปุ่มเมนู ปุ่มนี้เหมือนเป็นไฟลองดู อ๋อนี่เป็นปุ่มที่เปลี่ยนไฟที่ตัวเครื่อง มีแบบกระพริบ ดูมันก็น่ารักดี นี่เป็นปิดไฟ เดี๋ยวเรามาลอง เทสเสียงดูว่ามันใช้ได้ไหม ลอง 1 2 3โดยรวมมันก็โอเคดีนะเห็นก็บอกว่ามันเปลี่ยนเอฟเฟกต์เสียงได้ด้วย ลองกดดู ลอง 1 2 3ปรับอีกที ลอง 1 2 3สวัสดีครับ กดอีกปุ่ม ลอง 1 2 3 4 5 test test ลองอีกปุ่ม แล้ว 1 2 3อันนี้จะเป็นเสียงที่น่ากลัว test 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 ฮัลโหล 1 2 3 test 1 test 2มันก็มีลูกเล่น เปลี่ยนเอฟเฟกต์เสียงอยู่ประมาณ 3-4 เสียงเนาะแต่โดยรวมมันก็ เป็นอุปกรณ์เล็กๆเหมาะสำหรับ ให้เด็กร้อง เล่นๆคาราโอเกะ แต่รู้สึกว่าตัวนี้มันจะ มีช่องให้เราเสียบ น่าจะเป็นUSB มาเราโหลด เพลงเข้าไปในแล้วก็มาเสียบ ต่อตรงช่องนี้ แล้วอีหมดก็เป็นไอ้ memory เป็น TF แฟลชไดรฟ์ นี่เป็นช่อง สายชาร์จ นี่ช่องต่อ AUX เอาไว้สำหรับต่อ ออกไปยังอุปกรณ์ขยายข้างนอกขยายเสียงข้างนอกกัน เท่าที่ดูมันก็โอเค ราคากับราคาประมาณ100 กว่าบาท ลองซื้อมาเล่นดู ให้เด็กให้ แฟนลองหัดร้องเพลงเล่นๆ แก้เหงาเพียงดี โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อน ฝาก กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการ หาคลิปใหม่ๆมาลงให้เพื่อนๆได้รับชมกันเองครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ